ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตกันนะครับ week ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็มาดูที่สำคัญนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดนี้ครับ เลือกตั้งนะครับ รัฐบาลอเมริกา ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่า Trump เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม มันก็ทำให้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ หุ้นต่างๆนะครับ ได้ทำการบวกขึ้นไปนะครับ เขียวขจีกันเลยนะครับ และประจวบกับ FED ครับ ลดอัตราดอกเบี้ยตามที่แกบอกนะครับผม ลงมาจุด25นะครับ ก็เป็นแรงสนับสนุนให้หุ้นครับขยับขึ้นไปอีกนะครับผม ก็จะเหลือการลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนหน้าก็ต้องรอดูนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาครับตลาดถือว่าเขียวซะส่วนมากเลยครับ หุ้น tech ต่างๆ นี่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ เยอะที่สุดน่าจะเป็น Palantir นะครับ 39%นะครับเราจะมีพูดถึง Palantir นิดหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของ tech ครับ ก็ขึ้นมาหมด Finance Financial นะครับ ก็ขึ้นมาครับ แล้วก็ Healthcare ครับ มีหล่นลงไปบ้างนะครับ แล้วก็มาดูข่าวนี้นิดนึงนะครับ หลังจากที่ Trump ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับผม ลุง FED นะครับ ได้บอกว่า Donald Trump นะครับไม่สามารถไล่ลุงออกได้นะครับ ถึงแม้ว่า Trump จะลองนะครับผม Donald Trump นะครับได้ส่งสัญญาณนะครับมาหลายปีนะครับว่าเขาเล็งที่จะไล่นะครับ หรือลดตำแหน่งนะครับ FED เมื่อ Trump นะครับได้กลับเข้าไปในออฟฟิศนะครับ ปีหน้า แล้วลุงก็ตอบเลยครับ ตอบเองด้วยนะครับ ในวันพฤหัสว่ากูจะไม่ไปไหนแน่นอนครับ ถ้าถึงแม้ว่า Trump จะลองนะครับ ก็คือกูไม่ออกออกกลัวอะไรกินประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนี่ครับแล้วเขาก็มองกันว่านะครับมันอาจจะเป็นจุดขัดแย้งกันนะครับในเดือนหน้า Trump นะครับได้ส่งสัญญาณแล้วครับว่า Trump นะครับอาจจะไม่ได้อยากไล่ FED ออกนะครับ แต่ Trump ยังคงมี power ในการไล่ออกนะครับผมเขาก็ได้พูดเพิ่มเติมนะครับว่าเขาสามารถครับลดตำแหน่ง FED นะครับลงได้นะครับ จะให้ FED เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งปกตินะครับ แล้วก็ให้คนอื่น somebody นะครับขึ้นมาแทน ต้องดูนะครับ ถ้าสมมุติว่า FED ลงไปจริงๆเนี่ย Trump จะเล็งใครครับ somebody ของเขาเนี่ยขึ้นมาแทน แต่มันก็ยังเป็นข้อกังขาอยู่นะครับในเรื่องกฎหมายนะครับผม แล้วก็หลายๆ expert นะครับอยู่ฝั่งของลุง FED นะครับผมในการโต้แย้งครั้งนี้นะครับ ก็คืออย่างที่ลุง FED ว่านะครับเขาไล่ออกไม่ได้หรอกถึงแม้ว่า Trump จะลองนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะขัดแย้งกับกฎหมายอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าเดือนหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครับผม หลังจากที่ Trump ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี ไปฟังคลิปนิดนึงนะครับ ที่ลุง FED แกโดนนักข่าวถามว่าจะโดน Trump ลดตำแหน่งหรือเปล่านะครับผม
Some of the president-elect's advisors have suggested that you should resign. If he asked you to leave, would you go?
No.
Can you follow up on, do you think that legally you're not required to leave?
No.
ก็ชัดเจนนะครับ ลุงแกตอบแบบห้วนๆสั้นๆ ไม่ออก <laughs> ก็รอดูครับเดือนหน้าจะเป็นยังไง ก็มาดูไตรมาสของ FICO สักนิดนะครับ หลังจากที่ออกไตรมาสมาเป็นยังไงนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่อยู่ในพอร์ตผมนะครับ ที่กำลัง build position ขึ้นมาอยู่ ผมจะสรุปคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ไตรมาสนี้ แต่ก็มีจุดที่ต้องจับตาดูอยู่เหมือนกันนะครับ earning per share นะครับ 6.54 นะครับ ซึ่งนะครับพลาดจากที่ Zacks นะครับได้ทำการคาดการไว้นะครับ 0.91%ครับ แต่นะครับก็ยังเพิ่มขึ้นมานะครับ 30.5%ครับ year on year revenue ครับยังคงเพิ่มขึ้น 16%ครับ year on year แล้ว FICO นะครับก็ยังได้เพิ่มนะครับแนวโน้มนะครับในปีหน้านะครับ ค่อนข้างจะเป็น performance ที่ดีนะครับ ซึ่งนะครับทำให้ FICO ครับแชร์ราคาหุ้นเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมานะครับ 79%ครับ year to date นะครับผม ก็จะให้ไปดูแนวโน้มปี 2025 เนี่ยจะเป็นยังไงก็นี่ครับ แนวโน้มในปี 2025 นะครับผม revenue แกมองไว้นะครับประมาณ 1.98 billion นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับจะอยู่ที่ 1.718 billion นะครับ ก็ถือว่าแนวโน้มยังคงเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ net income ครับ คาดการไว้ที่ 624 นะครับ ปีนี้ครับอยู่ที่ 512 ครับ แนวโน้มก็ยังคงดีนะครับ แล้วก็ earning per share นะครับผม ปีนี้อยู่ที่ 20.45 นะครับ ก็ถือว่าแนวโน้มดีนะครับ ก็ทำให้นะครับราคาของ FICO เนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับผม ราคาก็เพิ่มขึ้นมาจากประมาณ 1,900 นะครับ ขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,272 นะครับ ก็เพิ่มไปเกือบ 15%เลยนะครับ ถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีของ FICO ครับผม มาดูในด้านของ Balance Sheet ของ FICO นะครับ FICO นะครับมี Free Cash Flow อยู่ที่ 151 million นะครับ เป็น cash นะครับผม แต่นี่ครับจุดที่ยังต้องจับตาดูก็คือหนี้นะครับ 2.2 billion นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือเยอะกว่ารายได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็ในไตรมาสนี้นะครับ นี่ก็เป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งนะครับ FICO ครับได้ซื้อแชร์ซื้อหุ้นคืนนะครับ 188K นะครับ หรือ 188,000 นะครับประมาณ ก็ถือว่านี่ก็เป็นกำไรให้ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ ก็อย่างว่านะครับ FICO ไม่มีปันผลครับ แกก็จะซื้อหุ้นคืนให้แทนครับผม ก็เป็นผลตอบแทนอีกแบบหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับมาดูหุ้นยอดฮิตตัวนี้ครับ Palantir นะครับผม ไตรมาสก็เพิ่งออกไปเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นไตรมาสที่แข็งแรงมากนะครับ มาดูรายได้กันครับ โห นี่คือเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ รายได้ของแก อันนี้เป็นต่อ quarter นะครับ ไม่ใช่ trailing 12 month นะครับ โห กราฟพุ่งขึ้นสวยมากนะครับ เติบโตอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 30% นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับกำไรนะครับเริ่ม generate เป็นบวกแล้วครับตอนนี้หลังจากที่ 2 ปีที่ผ่านมานะครับยังติดลบอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นแนวบวกแล้วครับ Earning per share ของแกก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น Free Cash Flow ของแกตอนนี้กระโดดแล้วนะครับ ถ้าสังเกตจากตรงนี้นะครับ ค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ครับมีเงินในมือนะครับ 400 ล้านแล้วนะครับ ก็ทำให้ Free Cash Flow per share ของแกเนี่ยกระโดดขึ้นมาอีกนะครับ จาก 0.06 นะครับ ขึ้นมา 0.17 นะครับผม ก็ profit margin นะครับ อยู่ที่ประมาณ 20%แล้วก็มาดูตรงนี้กันหน่อยครับ share outstanding นะครับ อันนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าแน่นอนครับ มีคนซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ทาง Palantir ก็ยังไม่ได้มีโปรแกรมที่จะซื้อแชร์คืนนะครับ ก็ต้องรอดูว่าแกจะซื้อหุ้นคืนไหมนะครับ บริษัท มาดูรายได้ในแต่ละส่วนของ Palantir กันนะครับ จากรัฐบาลนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับโหถือว่าแข็งแกร่งนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มีรายได้จาก commercial นะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วดูราคาแกครับจาก 5 วันที่ผ่านมานะครับผม นี่ครับน่าจะเป็นในช่วงของไตรมาสนะครับที่ดีมากนะครับเราดูหุ้นแกพุ่งเลยนะครับ จาก 40 นิ่งๆนะครับ ขึ้นมา 58 แล้วนะครับ 39 เกือบ 40% 5 วันนะครับผมก็Palantir แกนี่ตอนนี้ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูราคานะครับ Palantir ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ Palantir ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมดูอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่หาจังหวะเข้ายากมากเลยครับ เพราะว่าหุ้นแกนี่ถ้าดูจาก RSI นะครับ ยังไม่ค่อยลงเลยนะครับ แล้วตอนนี้ RSI ค่อนข้างสูงมากนะครับ ผมอาจจะรอสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าดู time frame week นะครับ RSI นี่ถือว่าโหสูงมากนะครับ อาจจะลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม แต่ก็รอดูอยู่เหมือนกันครับ ถ้าลงมาก็อยากจะเก็บเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะครับที่เข้าตามเขาไม่ทัน พอตอนนี้ก็ผมก็พยายามหาข้อมูลอยู่นะครับ ดูว่า Palantir บริษัทแกเป็นยังไง แล้วก็ทำอะไรนะครับผมอ่านมาก็เห็นว่าอนาคตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มของแกนี่ค่อนข้างฉลาดมากนะครับในการใช้ AI ก็รอติดตามอยู่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม ถือว่าราคาแกขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับเนี่ย ก็ไม่ซีเรียสครับ ถ้าตกรถก็รอดูห่างๆครับ Palantir ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดไปก็ขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันเมื่อเราเจอกันครับผม